<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 กุมภา68 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทานอาหารเช้ากัน แผนวันนี้ก็คือเราจะไปเที่ยวที่พระธาตุหริภุญชัยที่ลำพูน แล้วก็ไปเที่ยวที่วัดจามเทวีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ห้องอาหารที่โรงแรม Holiday Garden กันนะคะ นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ สามท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ
ว่าใส่เสื้อตัวนั้นแล้วได้ตีสลึงแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องอาหารนะคะ วันที่ 25 กุมภาค่ะ วันนี้รู้สึกคนเยอะนะคะ คุณแม่คนสวย มีกาแฟสุเหรียญด้วยค่ะแม่ มีกาแฟเนี่ยค่ะ เอาป่ะค่ะ
แม่หยัง
กาแฟฮอน นี่ค่ะ เนี่ยค่ะแม่ เดี๋ยวเอาน้ำฮอนมาให้
คนละถ้วย
<laughs> หมอเป็กแล้วแห่งกำชับนักกำชับหนา <laughs> เอาวันนี้พ่อไม่กินไอ้นี่เหรอ ขนมครก เอาขนมครกไหมคะ
ว่าบ่ได้กินบ่เป็นหยัง
อ๋อค่ะ คุณพ่อทานนะคะ เต็มโต๊ะเลย
พูดซะก่อนยังไม่ได้
ตะวัดไป ตักอีก ตะวัดไปตักข้าวเพิ่มอีกนะคะ
นอกจากดูชายข้างล่าง อันหนึ่งสั้นอันหนึ่งยาว
เช้านี้คุณพ่อติดกระดุมผิดอ่ะเพิ่นแต่งตัวเองบ่คะแม่
แต่งตัวเองดิ
แต่งตัวเองติดกระดุมผิด <laughs>
เหมือนพวกม็อบ
กินข้าวจนสิเสร็จแล้ว
พวกม็อบแหละบอกว่าได้ติดกระดุม
กินข้าวจนสิเสร็จแล้วจังไม่เห็นว่าเอาติดกระดุมผิด
แม่เห็นเอ้ากระดุมมันก็เยอะเลย
กระดุม
ไอ้นี่มันเป็นจังไดมันจะ
<laughs> มันก็ยังเป็นเบียวๆไปเนาะเบิ่งกินจนคนสิกลับเบิดเลยแม่ <laughs> ดีตัวดี เพิ่นนี่กินจนคนกลับเบิดแล้วเนี่ย ส่วนวันนี้คุณตาหวัดก็ หล่อนะคะ คุณยายอาจก็สวยนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยววัดพระธาตุหริภุญชัย
เดี๋ยวไปภาคกลางดีกว่าว่างๆสัก4-5 วัน
แล้วก็วัดจาม
บ้านไหน
อยุธยาแถวนี้แถวไทยพวกนี้แหละ
รี โอ้ยอยุธยาเป็นตาเที่ยวแม่
ไประยะสั้นไม่ขับรถ
ต้องไปนอนสัก2 คืนน่ะแม่
ที่แรกแม่ว่า
อยุธยานี่โอเคเลยขับรถจากกรุงเทพไปแล้วก็
จะไปนอนนั่นวัดพระตู่เด้ อยู่คอนบุรีบัดที่นี่เลยไปนอนอยู่ไอ้
ไปนี่แหละแถวสุพรรณแถวอยุธยาสองสามคืน
เดี๋ยวปุ๊กพาไป ปุ๊กพาไปนอนโรงแรมสวยๆเลยค่ะแม่
แม่ไปไอ้
2-3 คืน
จ้า
นครปฐมค่ะไปนครปฐมไปหอพักของมหาลัย
เราต้องซื้อไว้ตอนเขาลดราคาไหม
ปุ๊กมีเทคนิคค่ะแม่
พวกเลขนี่ซื้อไว้ตอนลดราคา
จาก5-6 พันเหลือไม่กี่พัน เป็นหมื่นก็ลดราคาได้ค่ะแม่ อิ่มเลยเด้อปัตตานี คุณตากับคุณยายเริ่มอิ่มแล้วปัตตานีค่ะ
หน้าตาเราสดใส
เพิ่นนอนดีแม่นบ่ค่ะแม่
อย่าก็ทายอายุอีกนะเดี๋ยวก็หาว่า75อีก
<laughs> นอนก็ดีกินก็แซ่บคุณพ่อกินอาหารอร่อยทุกมื้อเลยค่ะ ดีจัง เดี๋ยวสิส่งไปให้ลูกให้หลานเบิ่งเด้อค่ะแม่
นึกว่านะปุ๊ ก นึก
บอกให้โอบไหล่เพิ่นน่ะเพิ่นก็แบบโอ๊ยเอาหนึ่งสองสามโอเคค่ะ เอ้ยดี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 
ตัวระเบิดแล้ว60 ปี
<laughs> ยังไม่เบื่อ ยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อ จ้าจ้า จังหวัดลำพูนนะคะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน <laughs> เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ก่อนค่ะแม่ ได้ค่ะ คุณพ่อค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์ก่อนนะคะไปไหว้พระในโบสถ์ก่อน นับหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะ หนึ่งสองสามเอาที่ละครูบ่ค่ะแม่ อ่ะแค่ขยับเยื้องกันแค่นั้นเองเดี๋ยวปุ๊กตัดภาพได้ค่ะเอาพอแล้วไปแล้วค่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะ บอตานี่ จ้าคนละครูคนละครูเลยจ้ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค อันนี้เขาไปในโบสถ์ก่อนเดี๋ยวเขาสิไปพระธาตุอีกเทื่อนึงค่ะแม่
จะถ่ายตรงตัวหนังสือไม่งั้นไม่รู้
อ๋อจ้าจ้าเชิญร่วมบริจาควัดวิหารพระเจ้าละโวอ๋อแม่จะเอาคำว่าวัดพระธาตุหริภุญชัย โอเคจำว่าใดคือกันเด้ปูกระได ค่ะ หนึ่งสองสาม ค่ะ พอวัดออกแม่น้อยกับแม่อาจอยู่น้ำกันจ้า โอเค หนึ่งสองสาม ปัตตานีปุกสิเอาอันแม่ยืนอยู่มังหันแหละเอาแม่น้อยฟังนี่บ่ต้องขยับเลยจ้ะหนึ่งสองสาม อ่ะแม่ก็ฝั่งนี้
เห็นตัวหนังสือ
เห็นตัวหนังสือค่ะ หนึ่งสองสาม อันเดี๋ยวปุกขยับเองแม่ว่าต้องขยับหนึ่งสองสามเอาแม่น้อยจ้ะหนึ่งสองสาม ถ่ายออกมามันคือจังใดคนละรูปค่ะ
เอาถือกัน
โอ้จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะแม่
มันหลายอันโพด มันสิโลกตก
โอเคค่ะ ดอกไม้ทอง
เออใช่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 
หนึ่งสองโอ้ยใส่เสือจะเป็นสวยครับคุณยาย เอาหันหน้ามานะคะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ หนึ่งสองสามสวยค่ะ ตอนนี้เขาก็สิเข้ามาในโบสถ์ของพระธาตุหริภุญชัยเลยเด้อค่ะ แม่จ๋า ไว้ดอกไม้เนี่ย บูชาพระประธานในพระวิหารได้ แต่ว่าดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย ไปอยู่ลานรอบองค์พระธาตุด้านหลังพระวิหาร แมนค่ะ เขาห้ามจุดธูปจุดเทียนค่ะแม่มองนี่
ดอกไม้ล่ะ
ถวายดอกไม้ได้ค่ะแม่ จ้ะ เขาบอกเอาไว้แล้ววะค่ะ แม่หันหน้ามาเนี่ยค่ะ หนึ่งสองสามโอเคค่ะ เออปุกใส่แว่นดำมันก็ยังมืดอ่ะ มันก็บ่มืดได้ล่ะ คุณพ่อขามีที่นั่งตรงนี้นะคะ อันนี้วางดอกไม้ได้ แต่ว่าห้ามจุดธูปค่ะคุณพ่อ
นี่วางน้อยนะ
ใช่ ไอ้ตัวนี้ค่ะ
พ่อไปไหนนี่
อันนี้เดี๋ยวไปข้างนอก พ่อไปนั่งตรงนี้ ตรงนี้มีเก้าอี้ค่ะ พ่อหันหน้ามานิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม จ้ะ พ่อไปนั่งรอตรงนู้นเลยนะคะ พ่อจ๋า ได้ไหมได้ไหมแต่ปุ๊ก
ไปรถตาม
จ้าจ้าไปเติมน้ำมันชีวิต เติมน้ำมันตะเกียงค่ะ คุณพ่อเสิร์ชคะ เดี๋ยวยืนอยู่ตรงนั้นนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขอโทษนะคะพี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม ค่ะ
อายุใส่
หนึ่ง สอง สาม
อายุค่ะ
คุณพ่อไปนั่งเก้าอี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ อากาศก็เหมือนเป็นใจนะคะ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ มันก็จะครึ้มๆนะคะ ข้างนอกโบสถ์อะ กลัวอย่างเดียวก็คือฝนตก ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มา กราบไหว้นะคะ พระพุทธรูปในโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เนี่ยเพิ่นก็ทำบุญหยอดเทศบุญ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโบสถ์ของวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ แล้วก็จะมีการ คานถวายสังฆทานนะคะ จะต้องมีคนกล่าวตั้งนะโมสามจบ ตั้งนะโมสามจบ
พ่อนี่นะ
พ่อเสิร์ชก็ได้ค่ะ ค่ะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ประเคนเพิ่นบัด
พ่อ ปุ๊กคืนปุ๊ก
ค่ะ ค่ะคุณพ่อ
มาหยาดไป
จ้ะเตรียมไว้แล้วค่ะแม่จ๋า หนึ่งสองสามเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอส่วนบุญส่วนกุศลเด้อทั้งเจ้ากรรมนายเวร เพื่อน แม่วอนนั่นแหละมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล กรรมนายเวรที่ไหนที่ผู้ขาได้ล่วงเกินมาแล้วผู้ผิดพลาดที่ปัจจุบันค่ะ ผู้ขาขออโหสิกรรม สมณะ สาธุ เรียบร้อยแล้วค่ะแม่จ๋า
เทียน
มาค่ะ
เทียนประจำ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็กราบลาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็ออกไปข้างนอกโบสถ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ดูเจดีย์นะคะ ของพระธาตุหริภุญชัยกันต่อ ข้างนอกก็สวยๆนะคะ ผู้เก็บเก้าอี้อยู่ค่ะพ่อ เสร็จแล้วค่ะ คุณยายทำอะไรคะคุณยาย
บูชาระฆัง
คะ โอเคค่ะพ่อ
เขียนชื่อลูกชื่อหลานชื่อเหลนหมดเลย
อ๋อ เขียนชื่อใครบ้างคะแม่
ลูก พ่อแม่ลูกหลานเหลนจ้า
จ้ะ เฮ็ดบุญให้เบิดเฮ็ดบุญให้อีปูนำ
เออปูเบิดละลูกหลานเหลนผู้ ล่วงลับผู้ยังเขียนชื่อเบิดละ
จ้ะ
น้ำสรงพระธาตุ
แม่จ๋าน้ำสรงพระธาตุค่ะแม่
เออน้ำสงน้ำสงน้ำสงพระธาตุ
ตอนนี้ก็จะเป็นพระธาตุหริภุญชัยนะคะ อันพ่อกับแม่แล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงให้ชีวิต โชติช่วงชัชวาลเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งสิมีอันพวกผู้เฒ่าผู้ใดเพิ่นมาเที่ยวกันหลายอยู่เด้อค่ะ เออ แปลว่าผู้สูงอายุนี่ลูกหลานพามาเที่ยวหลายอยู่เด้อ ปุกะมีหน้าที่อัดวิดีโอไปแล้วก็ถ่ายรูปไปนำ มีแต่ลูกหลานพามาเที่ยวเด้อค่ะนี่ พ่อนั่งอยู่นี่ค่ะ พ่อสงแล้ว แม่หันหน้ามานิดนึงจ้ะแม่ หนึ่งสองสามโอเคค่ะ เรียบร้อยสวยมากค่ะคุณยาย ส่วนตาวัดอยู่ทั้งพีเด้อค่ะ คุณตาวัด ขอนั่งพักทั้งพีกัน
แม่ที่ย่างอ้อมโบสถ์บ่ค่ะแม่น้วย จ้า ฮะ ไม่เขาจะเดินรอบเจดีย์อะค่ะพ่อจะเดินไหมปกติก็เดิน รอบหรือสามรอบก็ได้ แม่ที่ย่างจักรอบค่ะ
รอบเดียว
โอเค รอบเดียวไปไหมพ่อ
สามรอบคงจะไม่
ไม่ต้องพระนำหน้าแล้ว
เดี๋ยว ติ้ง
<laughs> อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอนะคะ เราบอกว่าคุณพ่อเคยมาที่นี่เมื่อตอนอายุ80แล้วมาอีกทีตอน93ใช่ไหมคะ
ก็มาหลายครั้งแล้วอยู่นี่นะ
ปุ๊กก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณพ่อครบ100 ปี เดี๋ยวเราจะมาที่นี่กันอีกนะคะ คุณย่าใส่แว่นไหมคะ คุณย่า แดดออกแล้วมันจริงตาหยี อ่ะเนี่ยจ้ะ ใส่แว่นลูกสาวไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสิถ่ายรูปด้วยจ้า
นี่กระเป๋า
เอานะคะ สวยๆนะคะ หนุ่มๆสาวๆ หนึ่ง สองสามอุ้ยเทพขนาดเลยนี่
ขนาดนี้วันนี้แล้วก็ได้อย่างแค่นี้ก็
หนึ่งสองสามจ้ะ
นับว่าบุญแล้วพ่อเอ้ย
เรียบร้อยค่ะ
บางคนรอบองค์พระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและ ตัวพ่อแม่เอง ขอวนเวียนรอบหนึ่ง
จ้า
ไปถึงลูก
หลานหลาน
หลานที่อยู่บนสวรรค์
จ้า
คนทั่วไปเพื่อนฝูงด้วยสาธุค่ะ
ไปถึงลูกถึงหลานได้รับบุญรับกุศลด้วยกันเด้ อ
อ้าวคุณมาคุณแม่คุณแม่
สวา
คุณยายอาจ
แม่อาจ
เจ้าท่านได้เว้าเลยคุณยาย
อ๋อ
เออ
มาวันนี้ขอมาเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุสักหนึ่งรอบเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ครอบครัวแก่ลูกๆหลานๆเหลนๆ ให้องค์พระธาตุได้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานทุกทุกคน
ค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ตลอดปลอดภัยมีอนาคตแจ่มใสทุกทุกคน
ค่ะ
สาธุ
ก่อนที่จะเดินเนี่ย จะมีคำไหว้พระบรมธาตุหริภุญชัยนะแม่
อ๋อ
จ้ะแม่จะต้องไหว้คาถาบทนี้ก่อนนะคะ
ยังภูรัตติเจหังสหะ ทิพิลิจังพิลิจิง ปัญจา ยะ เมนานีตะปัตตะตุรัง สีเสนะไมหังปนะนามิ ทาตุงอาหังวันทามิสัพพทา ข้าพเจ้าสีเสนพระเจ้านอบน้อมพระธาตุ ในเมืองหริภุญชัยคือ
แม่ทั้งสองคนกะ สิเวียนเทียนเด้อค่ะเด้อหนึ่งรอบ โอ้ยสุภาพสตรีห้ามเข้า โอ้ยพระธาตุแม่สูมันสวยคักสวยแน่ซะ มีพระแม่ธรณีนำด้วยนี่สู คุณย่าก็ไปทั้งพุ่นละจ้ะ อันนี้เป็นจุดสรงน้ำพระบรมธาตุหริภุญชัย คุณแม่ทั้งสองยางหลวยหลวยไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิไปหาคุณพ่อที่นั่งถ่าอยู่สองคนเด้อจ้ะ วันนี้ก็จะเป็นวัดแรกที่เรามานะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อวัดที่สองที่วัดจามรี นะคะ ก็คงไม่ห่างจากที่นี่สักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 11 โมงนะคะ ฟ้าก็ยังมืดสลัวเหมือนเดิมนะคะ แสงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปหาคุณพ่อกันนะคะ คุณพ่อจะตีฆ้องด้วยใช่ไหมคะ คุณพ่อหันหน้ามาได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เอากี่ครั้งดีคะ หนึ่ง นี่ค่ะ สามครั้งนะคะ ค่ะ คุณพ่อ เสียงดังกังวานกึกก้องเลยนะคะ หลวงพ่อทันใจจะอยู่อีกอาคารหนึ่ง ค่ะ อะไรนะคะ
เข้าไปอุโบสถเนี่ยคือ
อ๋อ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอุโบสถเก่าค่ะคุณพ่อ
ทำไม่เสร็จ ไม่เสร็จแล้วเข้ามาผลเนี่ย
อ๋อค่ะ
จำไม่ได้
งั้นเดี๋ยวเราไปที่
จำไม่ได้
หลวงพ่อทันใจดีไหมคะคุณพ่อ
อยู่ไหนอ่ะจะมา
อยู่ซ้ายมือทางนี้ค่ะคุณพ่อ ค่ะ
เอ๊ะมาทีมาเมื่อกี้
คุณแม่ท่านจำได้ว่ามา คุณพ่อจับมือก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปที่อาคารหลวงพ่อวิหารหลวงพ่อทันใจ
ไหนอ่ะ
จะอยู่ตรงนี้ค่ะคุณพ่อ ค่ะ ค่ะ โอเค เดินไปอีกนิดนึงค่ะคุณพ่อ เลี้ยวขวานะคะ คุณพ่อจำได้ไหมคะ วิหารหลวงพ่อทันใจ ตรงเนี้ยค่ะ
ไปรับอยู่เลย
โอ้ไอบันไดขึ้นทางนี้ค่ะ คุณพ่อมันเป็น slope ตรงไปแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายค่ะ คุณพ่อ ค่ะ มีเก้าอี้นั่งทางด้านซ้ายด้านขวานะคะ คุณพ่อ อันตรงนี้ยังไม่ได้เข้ามาค่ะ ยังค่ะ ค่ะ